สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ ที่ซึ่งเราจะมาขบคิดประเด็นร้อนจากหลากหลายแง่มุม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวความขัดแย้งทางธุรกิจที่ ค่อนข้างเป็นที่สนใจมากตอนนี้ ระหว่างคุณเม พรีมายา หรือคุณพิชยานรีตันติวิทย์กับอดีตหุ้นส่วนคลินิกเสริมความงามที่เริ่มจากชื่อพรีมายาคลินิกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Dermatouch Aesthetics ในปัจจุบันนะคะ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือคำกล่าวหาของคุณเมย์ที่ว่า เธอถูกหุ้นส่วนที่เคยไว้ใจกันนี่แหละค่ะฮุบธุรกิจไป หลังจากที่เธอ จำเป็นต้องฝากหุ้นเอาไว้ในช่วงที่เผชิญมรสุมคดีความ
ครับ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งก็คือทางคลินิกแล้วก็หุ้นส่วนปัจจุบันนะครับเขาก็โต้แย้งกลับมาอย่างหนักแน่นเลยว่า เรื่องราวมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเมย์พูดนะ แต่เป็นคุณเมย์เองต่างหากที่ เป็นฝ่ายเสนอขายหุ้นทิ้งไป ในช่วงที่ธุรกิจกำลังแย่มากๆ จากปัญหาที่คุณเมย์เองเป็นคนก่อขึ้นนะครับ คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับการถือหุ้นของคุณเมย์ตอนนั้นนะครับ แท้จริงแล้วมันคือการฝากด้วยความเชื่อใจ หรือว่าเป็นการขายเพื่อตัดปัญหาออกไปกันแน่ แล้วก็การกระทำหลังจากนั้นของทั้งสองฝ่ายมันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ ยุติธรรมโปร่งใส หรือว่าเป็นแค่ภาพของความขัดแย้งที่ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง
ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะนำมาพิจารณากันวันนี้ ก็มาจากเนื้อหาแล้วก็หลักฐานต่างๆ ที่ปรากฏตามแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ โดยดิฉันจะสะท้อนมุมมองที่ให้น้ำหนักกับคำกล่าวหาเรื่องการผิดสัญญาใจ แล้วก็ความพยายามที่จะฮุบธุรกิจ อย่างที่คุณเม พรีมายาเขาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเขาค่ะ
กับ ส่วนผมก็จะนำเสนออีกด้านหนึ่งนะครับ จากมุมของฝั่งคลินิก ที่มองว่าการกระทำต่างๆ ของพวกเขาน่ะ มันจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ แล้วก็จะชี้ให้เห็นถึงพฤติการของคุณเมย์ที่พวกเขามองว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา แล้วก็ยังสร้างความเสียหายตามมาทีหลังด้วยครับ
ขอเริ่มจากฝั่งคุณเมย์ก่อนนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตอนที่คุณเมย์เจอกับคดีพรบคอมพิวเตอร์ จะขาดจากโพสต์ดังเรื่องลงทุน 6,000 กำไร 15 ล้าน ซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ คุณเมย์เขาอ้างว่าเพื่อจะปกป้องธุรกิจพรีมยาคลินิกที่ร่วมสร้างกันมา เธอเลยต้องตัดสินใจ เรียกว่าฝากหุ้นส่วน 25%ของตัวเองไว้กับหุ้นส่วนที่เหลือ คือมีหมอกลาง หมอต่อแล้วก็คุณยาย่า ด้วยความไว้ใจมาก ๆ เพราะเชื่อว่าจะได้หุ้นคืนเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ อันนี้คือแก่นเลยนะคะ ของการกล่าวหาว่าถูกฮุบในเวลาต่อมา คือเชื่อใจฝากไว้ แต่พอกลับไปทวงถามกลับไม่ได้คืนอย่างที่ควรจะเป็น
ผมขอแทรกตรงนี้นิดนึงนะครับ คือในมุมของทางคลินิกนะครับ วิกฤตคดีความแล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณเมย์ตอนนั้นนะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของคุณเมย์นะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงกับพรีมยาคลินิกจริง ๆ ครับ มีข้อมูลที่ชี้ว่ายอดขายตอนนั้นตกฮวบเลย ลูกค้าก็หายไปเยอะเพราะข่าวเสียหายจนถึงขั้นต้องปิดสาขาบางแห่งไปเลยนะครับ จุดนี้ผมว่าสำคัญนะ เพราะมันคือบริบทที่ทางคลินิกเขาใช้อธิบายว่าทำไมสถานการณ์มันถึงต้องเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อใจส่วนตัวระหว่างเพื่อนหรือหุ้นส่วน แต่มันคือความอยู่รอดของธุรกิจจริง ๆ ครับตอนนั้น
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะว่ามันมีผลกระทบแน่นอน แต่ว่าถ้ามองจากมุมคุณเมย์นะคะพอคดีความเริ่มคลี่คลายแล้ว เธอก็พร้อมที่จะกลับมาเนี่ย เธอกลับบอกว่าเจอแต่เหมือนกำแพงอะค่ะ ถูกปฏิเสธไม่ให้ดูข้อมูลการเงินบัญชีต่างๆ ทั้งๆที่ตามหลักแล้วเนี่ยแม้ว่าหุ้นจะอยู่ในชื่อญาติก็ตามนะคะ ซึ่งมีการโอนคืนมาให้ 25%ในภายหลัง เธอก็น่าจะมีสิทธิ์ในฐานะผู้ได้รับผลประโยชน์อยู่ดี แล้วยังถูกลบออกจากกลุ่มไลน์สำคัญสำคัญที่ใช้คุยงานกันอีก อันนี้ก็ดูแปลกๆนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นพอจะกลับมาถือหุ้นเต็มตัวจริง ๆ กลับเจอเงื่อนไขที่ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่น ลดสัดส่วนหุ้นเหลือแค่ 12.52%หรือถ้าจะเอา 25%คืน ก็ต้องอยู่ได้แค่สาขาเดิม ห้ามออกหน้าสื่อ แล้วก็อาจจะต้องให้คนอื่นถือแทนอีก สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่มันทำให้คุณเมย์รู้สึกเหมือนถูกกีดกัน แล้วก็ถูกเอาเปรียบอย่างชัดเจน
ครับแต่ทางคลินิกเขาก็มีคำอธิบายที่ต่างออกไปเลยนะครับ เขาเนี่ยยืนยันหนักแน่นมากว่า คุณเมย์เป็นคนเสนอขายหุ้นทั้งหมด แล้วก็ลาออกจากการเป็นกรรมการเองเลยนะครับ ในที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นไม่ใช่การฝากอย่างที่กล่าวอ้าง เหตุผลก็เพราะว่าณตอนนั้นนะครับ ผลประกอบการมันแย่จริง ๆ ซึ่งก็มาจากปัญหาคุณเมย์เองนั่นแหละ หุ้นส่วนที่เหลือเขาก็เลยต้องตัดสินใจซื้อหุ้นส่วนนั้นไว้ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ เขาต้องไปสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาก็คือ Dermaj Aesthetics เนี่ยเพื่อหนีตายเพื่อกอบกู้ธุรกิจขึ้นมา ซึ่งกระบวนการสร้างแบรนด์ใหม่ทั้งหมดนี้นะครับ คุณเมย์ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือหรือมีส่วนร่วมอะไรเลย การที่จะกลับมาเรียกร้องสิทธิ์เดิมในกิจการที่มันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็อาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ในมุมของพวกเขานะครับ คนที่เขาต้องลงแรงแก้ไขวิกฤตกันมา
ประเด็นเรื่องสร้างแบรนด์ใหม่นี้ก็น่าสนใจนะคะ คือคุณเมย์เขาก็แย้งว่า Dermatix Aesthetics เนี่ย มันก็คือบริษัทเดิมนั่นแหละ แค่เปลี่ยนชื่อ rebrand ไม่ใช่ว่าตั้งบริษัทใหม่ที่แยกขาดจากกันไปเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือเธอตั้งข้อสงสัยเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ อ้างว่าก่อนที่จะถูกตัดการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เนี่ย เธอเคยรับรู้ว่ารายได้คลินิกตอนนั้นสูงถึงแบบ 40-50 ล้านบาทต่อเดือนเลยนะคะ ตัวเลขนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่า อ้าว ถ้ากิจการแย่จริง ทำไมรายได้มันดูสูงขนาดนั้น แล้วเงินพวกนี้มันไปไหน ทำไมถึงถูกกีดกันไม่ให้เข้าไปตรวจสอบ นี่แหละค่ะ คือที่มาของการที่เธอตัดสินใจไปแจ้งความข้อหายักยอกในเวลาต่อมา
ตัวเลข 40-50 ล้านเนี่ย ทางคลินิกเขาก็น่าจะต้องมีคำอธิบายส่วนของเขานะครับ แต่ในแถลงการที่ออกมา เขาก็ยืนยันชัดเจนว่าช่วงที่คุณเมย์ขายหุ้นเนี่ย กิจการมีผลประกอบการไม่ดีจริง ซึ่งข้อมูลสองฝั่งนี้มันขัดแย้งกันอยู่ชัดเจนครับ แล้วทางคลินิกเองเขาก็ตอบโต้กลับด้วยกฎหมายเหมือนกันนะครับ มีการฟ้องร้องคุณเมย์ไปหลายคดีเลย ที่น่าสนใจคือมีคดีหนึ่งที่ศาลอาญาประทับรับฟ้องไปแล้วด้วยนะครับ คำว่าประทับรับฟ้องนี่คือศาลท่านมองว่าคดีมีมูลพอที่จะพิจารณาในชั้นศาลต่อไปแล้วนะครับ คดีนี้ก็เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ที่คุณเมย์โพสต์เรื่องเกี่ยวกับคลินิกนี่แหละครับ นอกจากนี้เขายังอ้างด้วยว่าเอกสารที่คุณเมย์เอามาแสดงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ไม่ตรงกับเอกสารที่ใช้ในชั้นศาลด้วย แล้วก็ยืนยันเสียงแข็งเลยครับว่า ตอนนี้คุณเมย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับคลินิกแล้ว
เอาละค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกประเด็นหลักๆ ที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ดีกว่านะคะ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ สรุปแล้วหุ้นนั้นฝากหรือขาย มุมมองของดิฉันที่สะท้อนฝั่งคุณเมย์นะคะ คือเธอย้ำมาตลอดทางเลยว่า มันคือการฝากด้วยความจำเป็นและก็ความไว้เนื้อเชื่อใจ มีหลักฐานบางอย่างที่อาจจะสนับสนุนตรงนี้คือ การที่หุ้นส่วนยอมโอนหุ้น 25%คืนมาให้ญาติของคุณเมย์ในภายหลัง แล้วก็มีข้อมูล ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อนะคะว่า ยังมีการจ่ายผลประโยชน์บางอย่างให้คุณเมย์อยู่จนถึงประมาณกลางปี 2567 ก่อนที่จะหยุดไป จุดนี้มันก็ดูเหมือนจะสนับสนุนนะคะว่า ความสัมพันธ์ในฐานะผู้ถือหุ้น ถึงแม้จะผ่านญาติ มันยังคงมีอยู่ ไม่ใช่การขายขาดไปตั้งแต่แรก
ครับ แต่ถ้ามองจากฝั่งคลินิก การมีเอกสารเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายหุ้นเลยนะครับ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย อันนี้ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆนะครับ ถึงแม้คุณเมย์จะบอกว่าไม่ได้รับเงินจริง ๆ ก็ตาม ซึ่งเรื่องเงินนี่ก็คงต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อไป แต่การมีเอกสารสัญญาเนี่ยมันทำให้ข้ออ้างเรื่องการเสนอขาย แล้วก็ลาออกจากกรรมการในการประชุมมันมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วลองคิดตามนะครับ ถ้าเราเป็นหุ้นส่วนที่เหลืออยู่ ต้องแบกรับภาระต้องกอบกู้บริษัทต้องสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา ในขณะที่อีกคนหนึ่งซึ่งอาจถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของปัญหากลับหายหน้าไปเลย แล้วอยู่ๆจะกลับมาอ้างสิทธิ์เดิมเต็มที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็อาจจะฟังดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ในมุมของคนที่เขาต้องลงแรงแก้ไขวิกฤตนะครับ
นั่นก็นำไปสู่ประเด็นที่ 2 เลยค่ะ เรื่องความยุติธรรมของเงื่อนไขแล้วก็การปฏิบัติต่อกัน ถ้าสมมติว่าเป็นการฝากจริง หรือแม้แต่เป็นการโอนหุ้นคืนมาแล้วบางส่วนก็ตาม การที่คุณเมย์ถูกเสนอเงื่อนไขที่ ลดทอนสิทธิ์ของเธอลงไปอย่างมาก เช่น ลดสัดส่วนเหลือแค่ 12.52%หรือจำกัดบทบาท ห้ามออกหน้า ต้องให้คนอื่นถือแทนอีก มันดูเหมือนเป็นการบีบให้เธออยู่ในสถานะที่เสียเปรียบมากๆหรือเปล่าคะ ไหนจะเรื่องการถูกตัดขาดจากการรับรู้ข้อมูลทางการเงินอีก ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานเลยนะคะของผู้ถือหุ้น การกระทำแบบนี้มันก็สร้างบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจ แล้วก็ความรู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ผมว่า
ผมว่าอาจจะต้องมองในบริบทของการบริหารความเสี่ยงทางธุรกิจด้วยนะครับ การตัดสินใจเรื่องการรีแบรนด์หรือแม้แต่การกำหนดบทบาทใหม่ให้คุณเมย์ถ้าหากจะให้กลับมาจริงๆเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่จำเป็นนะครับ เพื่อปกป้องธุรกิจจากผลกระทบที่อาจจะต่อเนื่องมาจากคดีความเดิมของคุณเมย์เอง ลองนึกภาพตามว่าถ้าให้คุณเมย์กลับมามีบทบาทเต็มที่เหมือนเดิม ในขณะที่เรื่องชื่อเสียงต่างๆ มันยังไม่เคลียร์ดี มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อแบรนด์เดอร์มาเตจที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องการเข้าถึงข้อมูล การที่ทางคลินิกเขาอ้างว่าคุณเมย์พยายามจะเข้ามาตรวจสอบบัญชีโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จนต้องไปแจ้งความกันเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ การตัดสินใจในภาวะวิกฤตเนี่ยมันซับซ้อนเสมอครับ บางทีอาจจะไม่ถูกใจทุกคน แต่ผู้บริหารณเวลานั้น เขาอาจจะมองว่ามันจำเป็นจริง ๆ
แล้วประเด็นเรื่องความโปร่งใสทางการเงินล่ะคะ การที่คุณเมย์ถูกปฏิเสธไม่ให้ตรวจสอบบัญชี ทั้งที่เธอเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง และตามคำอ้างของเธอก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นผ่านญาติอยู่เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ยิ่งพอมาประกอบกับคำกล่าวอ้างเรื่องรายได้ 40-50 ล้านบาทต่อเดือน ก่อนที่จะถูกตัดการเข้าถึงเนี่ย มันยิ่งทำให้ข้อสงสัยเรื่องการจัดการผลประโยชน์มันดูรุนแรงขึ้นไปอีก การนำเงินไปใช้กับแบรนด์ใหม่ โดยที่ไม่แบ่งปันตามสัดส่วนเดิม ถ้าหากว่าข้อตกลงเดิมมันยังคงอยู่นะคะ มันก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องยักยอกได้เหมือนกัน นี่คือจุดที่นำไปสู่การฟ้องร้องทางอาญาในที่สุดค่ะ
เรื่องตัวเลขรายได้ 40-50 ล้านนี่ผมว่ามันยังเป็นคำกล่าวอ้างที่คงต้องหาหลักฐานมายืนยันกันอีกทีนะครับ เพราะมันก็ขัดกับคำแถลงของทางคลินิก เรื่องผลประกอบการที่ไม่ดีในช่วงเวลานั้นพอดี ส่วนการนำเงินไปลงทุนในแบรนด์ใหม่เนี่ยถ้ามองในมุมของผู้บริหารปัจจุบันนะครับ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่จำเป็นมากๆ เพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นการยักยอกเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อส่วนรวมของผู้ถือหุ้นปัจจุบันตามมติของเขาก็ได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยข้อพิพาททางการเงินลักษณะนี้ศาลท่านจะเป็นผู้มีอำนาจในการตรวจสอบหลักฐาน แล้วก็ตัดสินได้ดีที่สุดครับ ว่าใครถูกใครผิด มีการยักยอกเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ซึ่งก็นำมาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ คือมิติทางกฎหมายที่ตอนนี้มัน โอ้โห ซับซ้อนเหลือเกิน ฝั่งคุณเมย์ก็เดินหน้าฟ้องคดียักยอก แล้วก็ยืนยันว่าการพยายามเข้าไปตรวจสอบบัญชีครั้งนั้นน่ะ คือการใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถือหุ้นของเธอค่ะ
ครับ ในขณะที่ฝั่งคลินิกเองเขาก็ใช้กฎหมายตอบโต้กลับอย่างเต็มที่เหมือนกัน นอกเหนือคดีพรบคอมที่ศาลท่านรับฟ้องไปแล้วเนี่ยยังมีคดีหมิ่นประมาทที่คุณหมอต่อแล้วก็หมอกลางเป็นโจทก์ฟ้องคุณเมย์สามีแล้วก็ทนายความ เรียกค่าเสียหายถึง 5 ล้านบาทเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคดีอื่น ๆ อีกที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของคุณเมย์ที่พวกเขามองว่าสร้างความเสียหาย เช่น การพยายามเข้าตรวจสอบบัญชีโดยพลการ แล้วก็การโพสต์ข้อมูลต่างๆ ในโซเชียล คือมันกลายเป็นสงครามทางกฎหมายเต็มรูปแบบไปแล้วครับตอนนี้
และทั้งหมดนี้มันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากคดีพรบคอมดั้งเดิมของคุณเมย์เองนะคะ ที่ทำให้เกิดความจำเป็นในการจัดการเรื่องหุ้น ไม่ว่าจะเรียกว่าฝากหรือขายก็ตามแต่ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การมีคดีความมากมายทั้งเก่าและใหม่พันกันไปหมดเนี่ย มันทำให้ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาสู่สาธารณะตอนนี้อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ข้อเท็จจริงในหลาย ๆ ประเด็นก็คงต้องรอคำตัดสินจากศาล ซึ่งน่าจะเป็นบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดในทางกฎหมายแล้วล่ะครับ
โดยสรุปจากมุมมองที่สะท้อนคำกล่าวของคุณเม พรีมายานะคะ ก็คือมีเหตุการณ์แล้วก็คำอธิบายที่ทำให้พอจะเชื่อได้ว่า อาจจะมีความพยายามที่จะกีดกันเธอออกจากธุรกิจที่เธอร่วมสร้างขึ้นมา มีการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายผิดสัญญาใจ แล้วก็อาจจะขาดความโปร่งใสในการจัดการผลประโยชน์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กำลังรอการพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนอีกมุมมองหนึ่งจากฝั่งคลินิก เขาก็ชี้ว่าทุกการตัดสินใจทางธุรกิจของเขาเนี่ยครับ มันเป็นการตอบสนองต่อวิกฤตที่คุณเมย์จะเป็นผู้ก่อขึ้นมาเอง การโอนหุ้นคือข้อตกลงทางธุรกิจที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่จำเป็นตอนนั้น แล้วก็พฤติกรรมของคุณเมย์ในภายหลังต่างหากที่สร้างปัญหาแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติม จนนำไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของพวกเขาครับ
ชัดเจนเลยนะคะว่านี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆค่ะ ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นทั้งเพื่อนสนิท แล้วก็หุ้นส่วนทางธุรกิจ กลับกลายมาเป็นคู่ขัดแย้งทางกฎหมายไปแล้ว ผลประโยชน์ทางธุรกิจกับความรู้สึกส่วนตัวมันคงพันกันจนแยกไม่ออกจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วก็คดีความหลายคดีที่กำลังดำเนินอยู่นี่ก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงความรุนแรงของความขัดแย้งครั้งนี้เลยนะครับ ผลลัพธ์จากศาลเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ ที่จะคลี่คลายปมต่างๆ ได้ในอนาคต การที่เราได้พิจารณาข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นมิติที่หลากหลายของปัญหานี้ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ด่วนตัดสินจากข่าวที่เราเห็นเพียงด้านเดียวครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการสนทนาแลกเปลี่ยนมุมมองในวันนี้ จะช่วยให้ผู้ฟังทุกท่านได้เห็นภาพรวมแล้วก็ความซับซ้อนของกรณีพิพาทนี้มากขึ้นนะคะ ยังมีรายละเอียดอีกมากในเนื้อหาที่เราได้รับมา ซึ่งก็สามารถนำไปคิดต่อยอดกันได้ค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามฟังกันนะครับ เป้าหมายของเราคือการนำเสนอมุมมองที่แตกต่างอย่างรอบด้าน เพื่อกระตุ้นการคิด แล้วก็ทำความเข้าใจในประเด็นที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ เราไม่ได้ต้องการสรุปว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ฟังนำไปพิจารณาด้วยวิจารณญาณของท่านเองต่อไปครับ